คอนเทนต์ในวันนี้ของเราเนี่ยผมจะพาทุกคนมารู้จักกับเพลงที่เกี่ยวกับวิญญาณใช้คำว่าวิญญาณได้ไม่หมดทุกเพลงแต่ว่าอยู่ในหมวด category ของสยองขวัญแล้วกันหรือว่า horror อ่ะเพลงไทยล้วนๆไม่ไม่มีเพลงต่างประเทศนะเพลงไทยล้วนๆบางเพลงทุกคนอาจจะรู้จักแล้วเรื่องราว background ต่างๆที่เออเป็นเกี่ยวกับวิญญาณอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าหนึ่งในเพลงพวกนี้จะต้องมีเพลงที่ทุกคนยังไม่รู้เฮ้ยว่ามันเกี่ยวข้องกับวิญญาณด้วยเหรอหรือว่าเกี่ยวข้องกับความสยองขวัญด้วยเหรอวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับหกเพลงไทยที่เกี่ยวข้องกับความสยองขวัญด้วยกันไป เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดดีกว่าผมว่าไม่ได้ไม่ได้เปิดมาสักพักนึงละเหมือนเดิมก็คืออยากให้มันหมด deck แหละจะได้เปลี่ยน deck อ่ะไอ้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  คนดูกูยังไม่ได้พูดหยุดเลยมึงหยุดเองแล้วล่ะโว้ขากลับด้านเหรอ เห็นไหมไม่ได้ไม่ได้ อ่ะคำทำนายก็ดีแหละ <laughs> เตือนใจเตือนใจเตือนใจโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยว่าหกเพลงไทยที่ผมได้ยกตัวอย่างมาที่มันเกี่ยวข้องกับความสยองขวัญมีอะไรบ้างต้องมีเพลงที่ทุกคนไม่น่าจะอยู่ใน list หกเพลงนี้แน่นอนมาเดี๋ยวมาดูกันเพลงแรกคือเพลงซ่อนหาของ Tattoo Colour ครับ ถามว่ามันขนลุกยังไงอ่ะฮะมันก็เออเพลงก็มันก็เศร้าๆดีนะครับแต่ว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับผีหรือวิญญาณหรือเปล่าคือมันไม่ได้ขนลุกที่เพลงครับแต่ว่ามันขนลุกที่ เอ็ม วี นะแต่ก็พูดได้ไม่เต็มปากว่าเพลงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขนลุกนี้เพลงมีส่วนแต่ว่าพอ เอ็ม วี มันออกมาแล้วมันควบรวมเข้าด้วยกันอ่ะมันเลยทำให้แบบผมดูครั้งแรกแล้วมันขนลุกจริงเรื่องราวใน เอ็ม วี ครับคือชายคนหนึ่งที่เหมือนหาอะไรสักอย่างกลางทะเลเออแบบนั่งลงนั่งเรือไปหานะมันก็จะมี footage ที่แบบว่าจดแผนที่โน้ตแผนที่ว่าตรงนี้ไปแล้วตรงนี้ยังไม่ไปอะไรประมาณนี้โน้ตโน้ตแผนแล้วก็นั่งเรือท่องเรือออกไปกลางทะเลพอถึงท่อนฮุกเราก็จะเห็น footage ว่าเขาไม่ได้ล่องเรือที่จะไปหาเกาะเกาะอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะไปขึ้นบงขึ้นบกสักเกาะหนึ่งแต่ว่า เขาดำน้ำลงไปในช่วงท่อนฮุกนะครับคือเขาดำน้ำลงไปแล้วก็หาอะไรใต้น้ำคือการหาอะไรใต้น้ำเนี่ยตอนเพลงปล่อยเนี่ยผมดูแล้วผมก็ก็สงสัยแหละว่าว่าหาอะไรเพราะว่าเขาจะไปเฉลยตอนหลังใช่ไหมว่าเขาหาอะไรผมก็เลยวางข้อสงสัยว่าหาแหวนแต่งงานอะไรเงี้ยที่แบบว่าเอออะแฟนเขาอาจจะเสียไปแล้วหรือว่ายังไงก็แล้วแต่แหละแหวนอาจจะแบบจมหายไปในน้ำอาจจะช่วงฮันนีมูนอะไรเงี้ยแล้วก็เลิกลากันไปอะไรทำนองนี้นะผมก็เดาไปใน way นี้ทีนี้มันจะมีท่อนหนึ่งที่ผมรู้สึกแปลกๆตั้งแต่ตอนฟังแล้วมันคือท่อนท่อนสุดท้ายของฮุกที่เขาใช้คำว่าไปหลบอยู่ตรงที่ใดใจฉันยังอยากจะรู้เดี๋ยวนะหลบแหวนใช้คำว่าหลบเหรอวะเออผมก็เอ้ยไม่ใช่แล้วแม่งแม่งเริ่มแปลกๆแล้วแล้วก็จุดที่รู้สึกแปลกๆอีกจุดหนึ่งก็คือมุมกีตาร์ของพี่รัฐอะพี่รัฐจะนั่งอยู่ในมุมมืดๆอันนี้จะน่ากลัวกับคนอื่นเลยไม่ไม่ใช่ใช้คำว่าน่ากลัวไม่ได้ขนลุกมากกว่าคนอื่นคือนั่งอยู่ในมุมมืดๆแล้วก็ไม่ค่อยเห็นหน้าพี่รัฐอะเห็นหน้าพี่รัฐไม่ชัดอะแล้วก็แสงพาดมาเส้นเดียวเออแล้วเขาก็เล่นกีตาร์ตัวสีแดงในมุมมืดๆอะไรเงี้ยในที่รกๆมันมันดูขนลุกไปหมดไงเออกลิ่นบรรยากาศมันทำให้แบบมันอบอวลมันมันไม่ใช่เพลงเศร้าที่แบบโอ้โหอกหักมาแล้วกูแบบห่อเหี่ยวใจโอ้โดนโดนหักอกมามันไม่ใช่ feel แล้วเลยพอดูไปดูมามันจะเริ่มแบบเฮ้ยมันดิ่งๆแปลกๆนะเหมือนเขาจะสื่อสารอะไรสักอย่างหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจจนเรามารู้ความจริงในช่วงกลางเพลงนี่แหละคือว่าผู้ชายคนนี้เขาหาอะไรนะเขา search Google ประมาณว่ารายชื่อผู้เสียชีวิตจากสึนามิเออแล้วช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่เพิ่งผ่านสึนามิมาอะไรทำนองนี้นะแล้วผมก็ขนลุกเลยผมดูแบบโอ้ยขนคอกูลุกแบบหาศพใช่พี่พี่พี่เขาหาศพเออหาหาศพภรรยาของเขาศพภรรยาของเขาหาไม่เจออะไรทำนองนั้นแล้วก็ปิดเพลงด้วยประโยคเดิมก็คือไปหลบอยู่ตรงที่ใดใจฉันยังอยากจะรู้นั่นแหละแล้วซีนถัดมาก่อนจบ เอ็ม วี อันนี้คือทำให้ผมขนลุกสุดๆคือพอจบประโยคเมื่อกี้ใช่ไหมมันเป็นช่วงที่พี่ดิมนักร้องอ่ะเปิดตาออกมาคือตอนแรกเขาก็จะปิดตาแล้วเหมือนเล่นซ่อนหาใช่ไหมเปิดตาออกมาหันไปมองที่ทะเลเจอผู้หญิงคนหนึ่งเป็น silhouette คือย้อนแสงอ่ะเออจะจะมองไม่ค่อยชัดแล้วค่อยๆหันหลังกลับมามองแค่ซีนนี้แม่งแบบโอ้โหมันสื่อไปทางแบบเรื่อง horror เรื่องผีชัดๆแต่ว่าบรรยากาศมันกลางทะเลมันมันไม่ได้แบบเขาไม่ได้ย้อมให้มันแบบดูทึมๆมืดๆน่ากลัวน่ากลัวนะคือไม่ได้ตั้งใจให้มันดูน่ากลัวขนาดนั้นแต่ว่าแบบเออทุกคนพอจะเข้าใจ mood tone ใช่ไหมมันมัน feeling นั้นจริงๆเพลงนี้ก็เลยอยู่ใน list หกเพลงที่ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในเพลงที่แบบมันเกี่ยวกับความสยองขวัญได้แล้วก็อิงกับวิญญาณภรรยาของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วก็ตามหาศพนั่นเองนะครับต่อมาเพลงที่สองครับคือเพลงห้องสุดท้ายของพี่เอสุภารัตน์นะ ใครที่ไม่คุ้นชื่อเพลงว่าเออเพลงนี้อ่ะเคยฟังหรือเปล่าหรือไม่เคยฟังน่าจะคุ้นหูกับประโยคท่อนฮุกนั่นคือผมมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่งคุ้นไหมผมมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่งเคยฟังไหมคือเรื่องราวใน เอ็ม วี เอ่อไม่ไม่ใช่ Official นะครับเป็น Unofficial นะซึ่งตีความจากเพลงนี่แหละของนักศึกษาศิลปากรแล้วเขาก็มาทำเป็น Unofficial นะครับเรื่องราวประมาณว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์ไปตอนกลางคืนเออขับไปตอนกลางคืนเลยตอนคืนแล้วก็ ไปเจอผู้หญิงชุดขาวข้างทางคนหนึ่งก็โบกรถก็ไม่ได้ทำหน้าทะมึงทึงอะไรนะไม่ต้องแบบโกรธรถโบกรถอะไรเงี้ยก็ก็เป็นผู้หญิงสวยคนนึงแล้วเหมือนแบบขอติดมอเตอร์ไซค์ไปด้วยได้ไหมคะอะไรเงี้ยไปส่งหอพักนี้มันเป็นทางผ่านพอดีอะไรทำนองเนี้ยนะใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งก็อ่ะผู้ชายมันก็รับแล้วก็เหมือนชอบชอบแหละหอพักอยู่ตรงไหนนะครับอ๋ออยู่ข้างหน้าค่ะอะไรเงี้ยก็ก็ขับมอเตอร์ไซค์พาไปส่งนะทีนี้วันรุ่งขึ้นก็คือเขาก็ไปถามเจ้าของหอพักอะว่าผู้หญิงหน้าตาอย่างนี้อย่างนี้เออกลับดึกๆนะครับพอจะมีเบอร์ติดต่อไหมหรือว่าอะไรอยู่ห้องไหนไหมอะไรเงี้ยเออประมาณนี้นะก็ก็แบบจะจีบนั่นแหละจะจีบแต่พอไปถามเจ้าของหอพักเขาบอกไม่มีนะครับตอนนี้ก็มีผู้หญิงนะแบบนี้แล้วก็กลับดึกๆเลยนะก็งงๆกันเออก็ก็งงอะไรวะอะไรเงี้ยคืนที่สองก็เหมือนเดิมขับมอเตอร์ไซค์ผ่านก็เจอคนเดิมเออขอติดรถไปด้วยได้ไหมครับเหมือนเดิมเลยอะไรเงี้ยก็ไปส่งที่เดิมปุ๊บปุ๊บไปวันรุ่งขึ้นก็คือไปถามเจ้าของหอพักเหมือนเดิมบอกเมื่อคืนน่ะผมก็เพิ่งแบบมามาเจอมาเจอแล้วก็มาส่งแล้วเจ้าของหอพักก็เหมือนแบบใน เอ็ม วี นะก็เหมือนนึกอะไรออกคุ้นๆฮะลองเอาข่าวนี้ไปอ่านไหมครับในหนังสือพิมพ์ก็ยื่นหนังสือพิมพ์ให้อ่านแล้วก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ไปดูที่ห้องเปล่าๆว่างๆของเขาแล้วก็เจอแจ็คเก็ตที่ผู้หญิงเขาใส่อะไรเงี้ยตอนกลางคืนอ่ะก็เป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณแล้วก็เพลงมันค่อนข้างที่จะโหยหวนประมาณนึงแล้วก็สื่อชัดๆว่าแบบผมมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่งที่หายไปอะไรประมาณนั้นก็คือผีนั่นแหละครับแต่ว่า inspiration จริงๆของพี่เอเขาไม่ได้เอามาจากเรื่องผีจริงๆนะแต่ว่าเหมือนเขาเป็นนักดนตรีอินดี้แล้วก็แบบพยายามที่จะสร้างพล็อตเรื่องของเพลงใหม่ๆอะไรเงี้ยก็เลยโอเคเล่าเรื่องผ่านวิญญาณแล้วกันซึ่งเพลงก็ถูกเล่าผ่านเรื่องวิญญาณจริงๆแต่ว่าตามที่ผมอ่านมานะบทความนะเขาก็ไม่ได้เจอจริงๆนี่คือเพลงที่สองครับที่มาอยู่ใน list ของเราต่อมาเพลงที่สามอันนี้ผมว่าทุกคนไม่คาดคิดไม่มีใครนึกออกแล้วกันแต่ถ้าใครนึกออกนี่เก่งมากว่าทำไมเพลงนี้มาอยู่ในหก list ของเราคือบุษบาไม่ใช่เวอร์ชัน Modern Dog แต่เป็นเวอร์ชันของพี่ใหม่ X Factor
บุษบาตื่นมากับความสด
มีใครเคยฟังไหมต้องมีแหละมันสิบล้านวิวเลยนะเป็นเพลงบุษบาที่ขนคอลุกขนตูดลุกไปหมดฟังแล้วแบบโหใครที่ไม่เคยสัมผัสกับความว่าขนคอลุกขนคอตั้งเป็นไงไปฟังเพลงนี้คือ original จะเป็น alternative rock ใช่ไหม alternative แบบตึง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 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมนี่คือฉีกเลยคือพี่ใหม่เขาเอามาร้องในโอเปร่าเออแล้วก็กรีดร้องแบบ <laughs> กรีดร้องแบบขัด mood อารมณ์เหมือน original เพลงเลยอะแล้วมันขนลุกจริงตอนที่แกร้องใน X Factor ผมขึ้นภาพดูถ้าเกิดว่าใครอยากไปฟังไปฟังได้นะครับประมาณว่าแกทำมืออย่างนี้ตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยเกี่ยวกับการแบบฆ่าตัวตายใช่ไหมก็คือกรีดกรีดข้อมือแล้วก็อะไรเงี้ยแต่ว่าพอผมไปอ่านคอมเมนต์แบบเฮ้ยแกคุยกับพวงมาลัยแล้วก็แบบร้องไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แกทำหน้าแบบอ่ะฮะมีศิลปะการแสดงด้วยนะพี่ใหม่แล้วก็แล้วท่อนที่ร้องว่า <laughs> ท่อนนี้ไม่ขนลุกจริงถ้าเกิดว่าใครไปดูคลิปนะคือท่อนที่ร้องว่ากลิ่นหอมรันจวนใจอ่ะแล้วแกก็มองพวงมาลัยแล้วก็เออแล้วมันเป็นเสียงสูงๆ <laughs> แล้วเออมันขนคอลุกจริงๆผมว่าถ้าเกิดว่าเพลงเนี้ยเอาไปทำ เอ็ม วี อ่ะเอาเอาแบบ rearrange ให้พี่พี่ใหม่ร้องไปเลยนะแบบเต็มๆไม่ไม่ใช่แบบเวอร์ชันเวอร์ชันอยู่บนเวทีอ่ะทำเพลงใหม่ทำ เอ็ม วี ใหม่และ เอ็ม วี ไม่ต้องเล่าเรื่องไม่ต้องมีนางลงนางรำเรื่องอะไรเอาพี่ใหม่นี่แหละร้องร้องแล้วก็แบบถือพวงมาลัยแล้วแล้วร้องกับพวงมาลัยอ่ะทั้งเพลง sync ทั้งเพลงอ่ะทำบรรยากาศให้มันแบบทึมน่ากลัวน่ากลัวโอ้โห ผมมาตายหาแน่นอนแต่งกระดังผีเลยอะทีนี้ผมไปหาข้อมูลมาพี่ใหม่เหมือนเขาเป็นระดับครูสอนโอเปร่านะครับแล้วก็เล่นละครเวทีด้วยก็พอรู้ข้อมูลนี้ก็เลยไม่แปลกที่ผมรู้สึกว่า emotional ที่ออกผ่านทางเสียงแล้วก็สีหน้าแววตามันดูเข้าเคล้าไปหมดเพราะว่าเขามี skill ทั้งการร้องแล้วก็การแสดงนะใครไม่เคยฟังหรือว่าเคยฟังแล้วลองย้อนกลับไปฟังใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> ขนคอลุกเป็นไงคือเพลงนี้แหละโอเคนี่คือเพลงที่สามของเรานะครับต่อมาคืออันนี้น่าจะมีคนคิดว่าอยู่ใน list อยู่แล้วแหละก็คือเพลงแทงข้างหลังทะลุถึงใจคุณอ๊อฟปองศักดิ์ อ่าเพลงนี้ตามจริงคือเป็นเพลงอกหักที่ เอ็ม วี ก็ดิ่งหน่อยอะไรเงี้ยความจำเสื่อมใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นเพลงหนึ่งที่มี caution คือคำเตือนว่าอย่าฟังคนเดียวแล้วก็อย่าใส่หูฟังแล้วตั้งใจดู เอ็ม วี มันมันเป็นคำเตือนประมาณนี้นะคืออย่าฟังคนเดียวเพราะมันดิ่งจริงๆทุกคนพอจะเข้าใจประโยคที่ว่าแบบไม่ได้อกหักแต่ฟังเพลงอกหักแล้วรู้สึกเหมือนอกหักไหมประมาณแบบเออกูก็ไม่ได้อกหักนะชีวิตช่วงนี้ชีวิตรักกูก็โอเคดีแหละกูไม่ไม่อกหักแต่พอฟังเพลงอกหักทำไมมันอยู่ๆมันเศร้าวะเนี่ยอะไรประมาณนี้เนี่ยเพลงนี้เป็นอย่างนั้นเลยมันบังคับ mood tone ให้เราเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ประโยคสุดท้ายของฮุกที่ร้องว่าไม่มีเหลือสักอย่างอยากตายอ่ะโอ้โหฟังแล้วโอ้ มันมันดิ่งอ่ะมันดิ่งแบบมัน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 ดิ่งแบบไม่ได้ขำเลยนะเว้ยคือแบบมันดิ่งแบบเอาแบบว่าเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าผมรู้ว่าใครเป็นโรคซึมเศร้าผมจะไม่ส่งให้เขาฟังมันดิ่งเกินมันมันดิ่งจริงๆ นั่นก็เลยมาอยู่ใน list หกเพลงของเรานะครับก็คือเพลงแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจของคุณอ๊อฟปองศักดิ์เป็นเพลงเก่าแล้วแต่ว่าถ้าน้องๆในยุคนี้ถ้ายังไม่เคยฟังลองกลับไปฟังได้นะต่อมาเป็นเพลงช็อกโกแลตพลาซุยพลาซุยครับ เพลงนี้ก็มาอยู่ใน list ได้ไงครับพี่จริงๆเราเคยทำคอนเทนต์ไปแล้วนะเพลงเนี้ยแบบละเอียดเลยคือเพลงถ้าเกิดว่าไปฟังใครไม่เคยไปฟังแล้วลองไปฟังมันคือ Puppy Love ชายคนหนึ่งกับวัยมัธยม Puppy Love รักแรกของพวกเขาสดทรงสดใสอะไรเงี้ยเออกลิ่นความรักมันอบอวลไปหมดแต่หลายคนบอกว่าฟังเพลงบวกดู เอ็ม วี แล้วอึดอัดอึดอัดแบบบอกไม่ถูกไม่รู้บรรยากาศอึดอัดในใจมันมันเกิดจากอะไรถึงกับเออมีคนไปทวิตรายละเอียดของเพลงนี้ใน Twitter ช่วงหนึ่งแล้วก็เป็นไวรัลด้วยทำให้ผมรู้จักเพลงนี้นะแล้วก็ผมก็มาฟังมันอึดอัดหรอวะก็เลยเปิดฟังผมผมรู้สึกผมมองออกแล้วว่าโอเคเขาตั้งใจจะสื่อสารอะไรนั่นคือเพลงนี้ถ้าเกิดว่าดูเต็มเต็ม เอ็ม วี ดูภาพที่มันสดใสมากๆแต่จริงๆคือเขากำลังจะสื่อในยะเรื่องของการฆาตกรรมอ่าฮะเรื่องของการฆาตกรรมเดี๋ยวผมจะพูดถึงคร่าวๆให้ฟังว่าทำไมเพลงนี้มันสื่อถึงการฆาตกรรมนะคือประมาณว่ามันจะมีซีนหลายๆซีนอะที่มันสื่อถึงการฆาตกรรมได้คือซีนที่ช็อกโกแลตที่เธอชอบกินเราเก็บมันไว้ในตู้เย็นอยู่ตลอดเวลาแปลกๆไหมช็อกโกแลตที่เธอชอบกินเราเก็บมันไว้ในตู้เย็นตลอดเวลาการพิงซบไหล่ในขณะที่เธอร้องเพลงอย่างเพลิดเพลินสะเก็ดดาวที่ผนังมันดูคล้ายกับรอยเลือดที่กระเด็นซีนที่ตัวเอกคุยกับชุดอวกาศที่ไม่มีคนอยู่ในนั้นแล้วก็ลูบนิ้วลูบมือมนุษย์อวกาศชุดมนุษย์อวกาศอันนั้นอะซีนที่หงายคอขึ้นกันทั้งสองคนแล้วกล้องมุม top ทำให้เหมือนเหมือนเหมือนนอนอยู่บนพื้นกล้องมุม top ยิงลงมานะซีนที่ผู้หญิงใส่เสื้อสีแดงแล้วนอนอยู่แล้วก็จ้องหน้าเธอตอนหลับแบบกลับหัว อ่ะฮะสุดท้ายปิดด้วยดาวที่ติดอยู่ที่กำแพงและมองช็อกโกแลตในตู้เย็นอีกรอบหนึ่งเนี่ยมัน <laughs> มันชัดจริงๆมันชัดเกินตอนนี้ผมนั่งดูแล้วผมก็นั่งทำสคริปต์คลิปนานแหละตั้งแต่ช่วงแรกๆของสัมภเวศิลป์เลยเออที่ผมฟังไปนะแล้วผมก็พยายามดูโอ้โหแม่งชัดเจนมากเลยก็เลยไป research ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็พบว่าเหมือนทางวงเขาก็ inspire มาจากการฆาตกรรมจริงผมจะไม่ได้ว่านักร้องหรือนักดนตรีที่ชอบดูซีรีส์ที่เกี่ยวกับการฆาตกรรมมั้งแล้วก็เหมือนเป็น inspire มาสร้างเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นจริงผมขอชื่นชมทั้งคนทำเพลงและก็คนทำ เอ็ม วี นะที่สื่อสารออกมามันได้สองทางมันเป็นความสำเร็จที่มันสื่อสารได้สองทางแบบว่าโอเคถ้าคนคิดไม่ถึงโอ้โหความรักสดใสมากเลย puppy love อะไรเงี้ยแต่ดูอีกมุมหนึ่งที่คนรู้สึกเฮ้ยกูว่ากูรู้สึกอะไรแปลกๆว่ะกูลองนั่งดูจริงๆจังมันก็ได้อีกความหมายหนึ่งอันนี้คือ perfect ในการเล่าเรื่องมากเพราะมันมองได้สองทางนะเหมือนการเล่นเกมแล้วตอนจบสองแบบอะประมาณนั้นประมาณนั้นต่อมาเพลงสุดท้ายครับแต่ว่าเดี๋ยวผมมีเพลงแถมที่อยู่นอกเหนือจากหก list นี้เป็นเพลงที่เจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวพูดตอนหลังเพลงสุดท้ายคือจนวันสุดท้ายของ Squeeze Animal ครับ อันนี้เป็นการสูญเสียในเรื่องของครอบครัวนะแล้วก็ ภรรยาที่เสียชีวิตไปนะครับเรื่องราวคือทั้งเพลงทั้ง เอ็ม วี นะครับมันเศร้าไปหมดจนดำดิ่งมากๆแล้วก็ลุงคนหนึ่งใน เอ็ม วี นะครับช่วงแรกคือใส่ชุดสีดำมาแล้วก็กลับมาจากงานศพภรรยาของตัวเองแล้วก็ตั้งโรงตั้งรูปอะไรเงี้ยเราก็เห็นใช่ไหมแล้วมันก็จะมีซีนที่ลุงเขานั่งกินข้าวคนเดียวแล้วก็มองเก้าอี้ที่ว่างเปล่าที่มันเคยมีคนนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ทานข้าวด้วยกันแต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เขาทานข้าวคนเดียวแล้วก็ไม่มีบทสนทนาอะไรบนโต๊ะอาหารเลยนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอะไรเงี้ยมันมันก็เป็นสิ่งที่เศร้าๆนะแล้วก็มีภาพที่เปิดกล่องแล้วก็หยิบดอกไม้แห้งๆออกมามองเอ่อมองฮาร์โมนิก้าที่เหมือนภรรยาเขาเคยให้เก่าๆที่เคยเป่าแล้วก็ร้องเพลงด้วยกันอะไรทำนองเนี้ยแล้วก็มีภาพ flashback ตัวลุงเองมองเห็นตัวเองช่วงวัยหนุ่มคุยโทรศัพท์กับภรรยาเขาที่แบบคบกันตอนสมัยวัยรุ่นอ่ะเออแล้วก็จีบกันมันเป็นการเปิดเผยไทม์ไลน์ที่ทำให้คนดูรู้ว่าเขารักกันมาตั้งแต่ตอนไหนและช่วงระยะเวลาที่ตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงตอนแก่แหละเออเขายังคบกันอยู่อะไรเงี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่นานมากแล้ววันนี้เป็นวันแรกที่เขาต้องทานข้าวคนเดียวไม่มีบทสนทนาไม่มีการสื่อสารกันบนโต๊ะอาหารนี้อีกแล้วต่อไปแล้วนะ แล้วก็ประโยคในท่อนฮุกอ่ะมันมันก็สะกิดใจผมแล้วก็กระตุกใจผมกันนั่นคือประโยคที่ว่ารักเธอจนวันสุดท้ายที่ลืมตาเออรักเธอจนวันสุดท้ายที่ลืมตาเข้าใจใช่ไหมมันก็เป็นประโยคที่เศร้าแล้วก็แบบโอ้จริงๆเพลงนี้มีหลายประโยคเลยที่แบบมันลึกซึ้งอ่ะแล้วมันเหมือนถูกกลั่นออกมาจากใจจริงๆนะ ช่วงที่พูดถึงแบบรักเธอจนวันสุดท้ายที่ลืมตาก็เป็นภาพ footage ที่ที่ลุงในช่วงวัยรุ่นกับแฟนของเขาหรือว่าป้าแล้วภรรยาเขาเนี่ยเออวิ่งอยู่ด้วยกันท่ามกลางทุ่งหญ้าแล้วก็มีความสุขกันมากมายตัดสลับกับภาพลุงในปัจจุบันที่มองแล้วก็แบบร้องไห้อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ปิดด้วยตอนสุดท้ายมันจะมีช่วงที่ลุงเป่าฮาร์โมนิก้าแล้วก็แบบเสียงแหลมๆเลยฮาร์โมนิก้าทุกคนรู้จักใช่ไหมที่แบบเป่าๆแกเออเป่าแล้วมันจะเหมือนเสียงกรีดร้องจากในใจลุงอะอะไรทำนองนั้นผมผมรู้สึกงั้นจริงๆนะก็คือใครที่เพิ่งสูญเสียครอบครัวไปหรือว่าคนรักไปมาดูเพลงนี้คือแบบโอ้โหผมว่าระงมอ่ะผมว่าร้องไห้มากๆแล้วมันจะดิ่งมากๆแล้วก็ สุดท้ายนี้เนี่ยประโยคที่ผมชอบที่สุดในเพลงแล้วผมก็ respect การแต่งเพลงนี้มากๆมันเป็นประโยคที่แบบคุณต้องรู้สึกยังไงถึงได้แต่งประโยคนี้ออกมาได้ที่มันคล้องจองได้ขนาดนี้วะนั่นคือประโยคที่ว่าไม่หวั่นแม้วันและเวลาจะนานแสนนานมันแบบมันคล้องจองแล้วมันมันเป็นรูปประโยคที่สวยงามแบบไม่หวั่นแม้วันและเวลาจะแสนนานอ่ะมันสวยนะเว้ยมันมันสวยแบบโหมันกินใจมากๆอ่ะเออแล้วผมก็เออฟังมันก็ก็เศร้าดีนะมันก็มันก็เศร้ามากๆอ่ะเพลงนี้ก็เลยมาอยู่ใน list หกเพลงไทยที่เกี่ยวกับอันนี้มันอาจจะไม่ได้สยองขวัญแต่มันมันดำดิ่งถึงแบบเบื้องลึกในจิตใจแล้วมันแบบมันเกี่ยวข้องกับความตายด้วยแหละครับอ่าโอเคมาถึงเพลงแถมหลายคนน่าจะคิดออก <laughs> หลายคนน่าจะคิดออกผมผมว่ามีคนเดาถูกเพลงแถมที่ผมแถมมาที่ถ้าเกิดเราให้ topic ว่าเพลงไทยอะไรบ้างที่มันเคยเกี่ยวข้องกับผีหรือวิญญาณอะไรพวกนี้เพลงนี้ก็มักจะอยู่ใน list ของหลายๆคนนั่นคือใจเหลือๆของดรฟู <laughs> ใจเหลือๆของดรฟูบางคนได้ยินแล้วแบบยิ้มบางคนได้ยินแล้วขำเลย <laughs> ใช่ไหมโอเคส่วนใครยังไม่รู้ว่า background เพลงนี้มันมันเกี่ยวข้องอะไรยังไงนะพอลองไปฟังแล้วมันก็เป็นเพลงอกหักปกติใช่ไหมครับเศษใจเหลือๆถ้าเธอยังคงเหลือเอาไว้เนี่ยมันมันสยองขวัญตรงไหนนะครับ เอ็ม วี ก็นักศึกษาก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่มันไม่ใช่เพลงผีแล้วมันก็ไม่ใช่ เอ็ม วี ผีด้วยแต่มันเคยเป็นประเด็นไวรัลในโลกอินเทอร์เน็ตครั้งหนึ่งคือมีคนตั้งคำถามว่าเสียงผู้หญิงที่อยู่ในเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเสียงใครครับแล้วจู่ๆโหยหวนออกมาได้ไงมีเสียงแทรกได้ไงประเด็นนี้ถูกตั้งคำถามในพันทิปแล้วก็ไม่ใช่กระทู้เดียวด้วยหลายกระทู้ด้วยนะก็คือมีพันทิปที่ตั้งกระทู้คำถามว่าเพลงใจเหลือๆของดรฟูเนี่ยมีเสียงผีผู้หญิงร้องแทรกในเพลงจริงๆหรือเออแล้วก็มีการมาให้คำตอบมากมายนะถ้าเกิดว่าทุกคนลอง search แล้วก็ไปอ่านมันก็ขำๆดีนะขำๆดีนะแล้วมีคนบอกว่ารายการเรื่องจริงผ่านจอไปทำข่าวด้วยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าผมลอง search แล้วก็ไม่ไม่เห็นนะเออโหแล้วถ้าไปถึงไปทำข่าวเนี่ยมันก็ใหญ่โตมากนะสุดท้ายเนี่ยค่ายเพลงแล้วก็โปรดิวเซอร์เพลงเขาออกมาให้คำตอบว่าเสียงผู้หญิงที่อยู่ในเพลงมันเป็นคอรัสเออซึ่งเพลงส่วนใหญ่ก็ต้องมีคอรัสบางเพลงอาจจะใช้เสียงผู้ชายหรือว่าเสียงตัวเองหรือบางเพลงอาจจะใช้เสียงผู้หญิงแทรกเข้าไปเป็นคอรัสอะไรเงี้ยเออยุคนั้นมันมันมันนานมากไงเออเราก็ยังไม่รู้จักคอรัสขนาดนั้นใช่ไหมล่ะมันก็เออมันก็เป็นไวรัลได้แล้วก็เป็นไวรัลที่แปลกดีแล้วก็ตลกดีเหมือนกันเออสร้างความฮือฮากับช่วงช่วงนั้นนะว่ามีเสียงพงเสียงผีอะไรประมาณเนี้ย นี่คือ list หกบวกหนึ่งเพลงไทยที่มีความเกี่ยวข้องกับความสยองขวัญและก็ดำดิ่งอยู่ในเบื้องลึกจิตใจถ้าเกิดว่าจริงๆมันมีเยอะมากมันมีเพลงบางเพลงที่แบบจำผมจำชื่อเพลงไม่ได้จำคนแต่งคนร้องเขาปล่อยออกมาแล้วเนื้อหามันแบบดำดิ่งแล้วเหมือนแบบเออไปไปแบบคอตอตอตัวเองอ่ะเออไปคอตอตอตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็บอกว่าวงนี้ก็หายไปอีกเลยค่ะนักร้องคนนี้ก็หายไปเลยค่ะไม่ไม่รู้ไม่มีการปล่อยผลงานอีกแล้วอะไรเงี้ยก็ก็เป็นคำตอบที่น่าสงสัยผมผมจำไม่ได้ว่าเพลงเหมือนเคยฟังเพื่อนส่งมาให้ฟังมั้งแล้วแบบเออไม่มีการปล่อยเพลงอีกแล้วอะไรเงี้ยจำไม่ได้ว่าเพลงอะไร ถ้าเกิดว่ามีเพลงอื่นที่มันเกี่ยวข้องกับวิญญาณเอาเอาเพลงไทยนะเพราะว่า topic นี้เป็นเพลงไทยใช่ไหมทุกคนสามารถคอมเมนต์มาบอกได้เออเป็น list เออเพลงนี้ก็เกี่ยวครับเพลงนี้ก็เกี่ยวครับเรื่องของการดำดิ่งในจิตใจเรื่องของการสูญเสียก็ได้เหมือนกันนะครับอยู่ใน topic เหมือนกันโอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าว่าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรผมพยายามที่จะเอาคอนเทนต์เพลงที่มันเกี่ยวข้องกับความสยองขวัญมามาเรื่อยๆเออเพราะว่าเพลงก็คือศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่งในการที่จะสร้างมันขึ้นมานั่นคือยุ่งเกี่ยวข้องกับอารมณ์ของคนฟังนั่นคือศิลปะนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ตอนหน้าครับไปแล้ว ช่วยทำงานบ้างไหมเนี่ย <laughs> คือผมตั้งใจเอามันมาวางมานั่งแบบเออช่วยทำงานช่วย entertain คนตามนี้ได้ เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ